แม่ทำไมดูมีออร่าแม่ทำไมช่วงนี้ดูขาวเป็นพิเศษนี่เลยค่ะอยู่ตรงหน้าแล้ว ดิเอล Nano White ค่ะคุณค่ะช่วงนี้จ้าคืองานเยอะมากแล้วเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตคนทักเยอะมากว่าแม่ทำไมดูมีออร่าแม่ทำไมช่วงนี้ดูขาวเป็นพิเศษนี่เลยค่ะอยู่ตรงหน้าแล้ว ดิเอล Nano White ค่ะตัวนี้นะคะแค่บอกว่าพรีเซนเตอร์คือใครคุณก็ต้องตัดสินใจกันแล้วพรีเซนเตอร์ตัวนี้คือแม่อ้ำพัชราภาค่ะคุณค่ะคือบอกชื่อแม่ก็คือตัดสินใจเถอะอย่างนี้เลยแต่ตัวนี้เขาพิเศษมากๆเพราะว่าเขามีสองตัวที่ต้องใช้คู่กันอันนี้เป็น booster ค่ะอันนี้เป็นโดสค่ะใช้ยังไงพี่จ๋านี่จากคุณต้องฟักขึ้นมาเลยสิคะนี่เวลาเราทาครีมใช่ไหมฟักขึ้นมาปาบอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็หยดอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามเพราะพี่จ๋าอยากขาวไงอ่าใครที่มีปัญหาต่อไปนี้นะคะคุณขาข้อศอกดำเอ่ยเข่าดำเอ่ยหรือว่าดำตรงไหนคุณก็ทาไปเลยคุณขาและที่สำคัญมากๆนะใครที่แบบว่าผิวคล้ำแบบผิวกร้างอ่ะดูสุขภาพไม่ดีต้องใช้ค่ะตัวนี้เพราะว่าปังจริงๆนะคะแต่ต้องใช้คู่กันนะคะคุณตัวนี้นะคะบอกเลยว่าการันตีด้วยยอดขายค่ะยอดขายคือสองล้าน
สองล้าน
ชิ้นกับคุณก็ตบมือไปเลยสิคะและที่สำคัญมากๆคือสารสกัดแบบพรีเมียมเลยถึงเจ็ดชนิดด้วยกันไม่ตำไม่ได้แล้วคุณค่ะต้องตำแล้วค่ะแต่ใครที่แพ้น้ำหอมนะคะไม่แนะนำนะคะคุณขานะก็ต้องตำกันเนาะอันนี้นะคะ ดี เอล Nano White ค่ะ